วันนี้เราจะมาดูการถักดอกกุหลาบกันนะคะ เราจะเริ่มด้วยการถักโซ่ขึ้นมา 42 ครั้งนะ แล้วเราก็ถัก พอ1คอลงไปในหลักที่ 6 นะคะ นับมาจากเข็มนะ 1 2 3 4 5 6 อันนี้นะคะ พันหัวเข็ม จิ้มเข็มลงไปในหลักที่ 6 แล้วก็ไปเกี่ยวไหมมา ก็จะได้เป็น3ห่วงในเข็มนะ พันหัวเข็มปลดไป2 พันหัวเข็มปลดให้หมดเลยนะคะ ก็จะได้มาแบบนี้ แล้วเราเว้นไป2หลักนะ แล้วก็ถักพอ1คอ พันหัวเข็มปลด2 พันหัวเข็มปลดหมดเลย ถักโซ่2ถักพอ1คอลงไปใน หลักเดียวกันกับที่ถักขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ พันหัวเข็มปลด2 พันหัวเข็มปลดหมดเลย หน้าตาจะแบบนี้นะคะ เว้นไป2หลัก ถักลงไปในหลักที่3 พันหัวเข็มปลดไป2 พันหัวเข็มปลดหมดเลย แล้วก็ ขั้นด้วยโซ่2ถักพอ1คอลงไปในหลัก เดียวกันกับเมื่อกี้อีก หน้าตาจะออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปจนถึงหลักสุดท้าย เราก็ถักมาแล้ว สุดท้ายนะคะ เราก็จะเริ่มรอบแถวที่2ด้วยการถักโซ่ขึ้นไป2ครั้ง แล้วเราก็พลิกกลับนะคะ คราวนี้รอบนี้แถวนี้นะคะ เราจะทำ ถักลงไปในช่องใหญ่ๆนี้นะคะ โดยการถักพอ1คอ ลงไป1ครั้ง แล้วโซ่2ถักพอ1คอ2ครั้ง ลงไปในช่องเดิม อันแรกจะได้แบบนี้นะ ต่อมาถักมาในช่องถัดมานะ พอ1คอ2ครั้ง 1 2 โซ่2 พอ1คอ2ครั้งในช่องเดิม 1 2ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึง ช่องสุดท้ายนะคะ มาถึงช่องสุดท้ายนะคะ พอ1คอ2ครั้ง แล้วก็โซ่2แล้วก็พอ1คอ2ครั้ง นี่นะคะก็เป็นอันสำเร็จนะในแถวที่2เริ่มแถว3แถวสุดท้ายนะคะโดยการถักโซ่ขึ้นไป1ครั้ง แล้วก็พลิกกลับ เราก็จะ ทำลงไปในช่องใหญ่นะคะ ถักเสร็จ1/2พอ1คอนะพันหัวเข็ม จิ้ม ลงไปในช่องใหญ่ไปเกี่ยวไหมมาได้เป็น3ห่วง พันหัวเข็มปลดให้หมดเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเสร็จ1/2พอ1คอนะคะ ทำอีก2ครั้ง 1 2แล้วถักโซ่1ครั้ง ถักเสร็จ1/2พอ1คอ3ครั้ง 1 2 3แล้วก็ ระหว่างพอ1คอ2อันเนี้ยมันจะมี ช่องระหว่างนี้เห็นนะคะ ก็ ถักตัว x ก็คือ เอาเข็ม จิ้มลงไปใต้นี้เลย ไปเกี่ยวไหมมานะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม ปลดไป แบบนี้ นะ ก็เป็นอันสำเร็จ กลีบดอกแรกของเราก็เกิดขึ้นแล้วนะคะ จากนั้นก็ พันหัวเข็ม จิ้มไปเกี่ยวไหมมาทำเศษ1/2พอ1คอ3ครั้งนะ 1 2 3 โซ่1เศษ1ส่วน2พอ1คอ3ครั้ง 1 2 3แล้วก็ถัก ตัว x ลงไประหว่าง ตรงนี้นะคะ ก็ทำแบบนี้ไปจนถึง กลีบสุดท้ายนะคะ มาถึง หลักสุดท้ายนะคะช่องสุดท้าย เศษ1ส่วน2พอ1คอ3ครั้ง1 2 3โซ่1 1ส่วน2พอ1คอ3ครั้ง1 2 3แล้วเราก็ จิ้มลงไป ในหลัก ในโซ่ที่เราเริ่มเนี่ยนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา ก็เป็นอัน เสร็จแล้วนะคะกลีบดอกกุหลาบของเรา ทีนี้เราก็จะมา ตัดไหมให้ยาวหน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะ มาเย็บเป็นตัวดอกกุหลาบกัน ได้แบบนี้มาแล้วนะครับ มาดูวิธีการม้วนกันนะคะเราจะม้วนโดยการ เอาด้านถูกเนี่ยนะคะ อยู่ด้านนอกแล้วเราก็ม้วน ก็ค่อยๆม้วนไป นี่นะคะก็ประมาณนี้ แล้วคืออย่าให้แน่นมากนะคะแน่นมากมันจะไม่สวยนะคะ แล้วเราก็จะมา เย็บ นะด้านหลังนี้ ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็ต้อง สอดเข็ม ทำให้ปลายมันอยู่ ตรง ใกล้ๆกับโคนมัน เย็บโดยการที่สอดเข็ม เข้าไปนะ มาหยุดอยู่แค่ตรงกลางนี่ก็ดึงขึ้นมา นี่เป็นวิธีการเย็บที่ตัวเองเย็บอยู่ประจำนะคะ คือจริงๆจะเย็บยังไงก็ได้นะคะ ให้มันอยู่อะค่ะ มาดูด้านหน้าก่อนนะ ยังสวยงามอยู่หรือเปล่า ก็ยังดูดีนะคะ <laughs> ยังดูเป็นดอกไม้อยู่ ก็ประมาณนี้นะคะ พอเย็บเสร็จแล้วเราก็อาจจะแบบจัด นิดๆหน่อยๆให้มัน บานออกสักนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นดอกไม้ดอกกุหลาบนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ